ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ หมูปากน้ำต้อนเบรเซล สิบต่อห้า เฟรม ทะลุ สิบหก คนสอยคิวชิงแชมป์โลก หมูปากน้ำนพพลแสงคำ นักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทย ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะลูก้าเบรเซล สิบต่อห้า เฟรม ตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้าย ศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกณ ครูซิเบิลเธียเตอร์ พบจอห์น ฮิกกินส์ อดีตแชมป์โลก สี่ สมัย ศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกรายการสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง รอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา หมูปากน้ำนพพลแสงคำ นักสอยคิวขวัญใจชาวไทย พบลูก้าเบรเซล มือ สิบเอ็ด ของโลกจากเบลเยียม แข่งขันระบบ สิบใน สิบเก้า เฟรม เซสชั่นแรกหมูปากน้ำทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อาศัยการแทงที่แม่นยำและนิ่งกว่า เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน หกต่อสาม เฟรม โดยหลังจากจบเซสชั่นแรกยอดนักสอยคิวจากไทย ก็ได้รับข่าวดีเมื่อภรรยาสาวคลอดลูกสาวเป็นของขวัญพอดิบพอดี กลับมาสู้กันต่อในเซสชั่นที่สอง แม้ลูก้าเบรเซลจะกลับมาแทงได้เข้าเป้ามากกว่าเดิม แต่นพพลแสงคำยังอาศัยการเล่นที่นิ่งกว่า ขยับนำห่างออกไปเป็น เก้าต่อสาม เฟรม แม้นักสนุกเกอร์มือ สิบเอ็ด ของโลกจะคืนฟอร์มใน สอง เฟรมต่อมา ไล่จี้เป็น ห้าต่อเก้า เฟรม แต่สุดท้ายหมูปากน้ำใช้ทีเด็ดการแทงที่เหนียวแน่น ก่อนเก็บชัยไปได้ในเฟรมที่ สิบห้า ทำให้นักสอยคิวจากไทยเอาชนะลูก้าเบรเซล สิบต่อห้า เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ ทั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองของนพพลแสงคำที่สามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ หลังจากเคยทำได้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่เจ้าตัวเข้าไปแพ้มาร์คเซลบี้มือหนึ่งของโลกไปแบบสูสี สิบสองต่อสิบสาม เฟรม โดยในรอบ สิบหก คนสุดท้าย หมูปากน้ำจะพบกับจอห์น ฮิกกินส์ อดีตแชมป์โลก สี่ สมัย และปัจจุบันรั้งอันดับ หก ของโลก ที่ในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย เอาชนะเอฟนครนายกเทพไชยาอุ่นหนูมา สิบต่อเจ็ด เฟรม แข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน